ตี 5โอ้โห ใครจะมาดูทะเลเช้าขนาดนี้ ตรงนี้เราโผล่มาตรงแหลมแท่น ล็อก 12 นะครับไปนู่นจะไปเขาสามมุก ถนนคนเดินบางแสน ตรงนี้ก็จะเป็น เลยไปก็จะเป็นโรงแรม S2 ส่วนที่ที่เราอยู่นี่ก็จะเป็น แถวแหลมแท่น ล็อก 12 น้ำลงไม่น่าเรามา ช่วงเช้านี่มันน้ำขึ้นแล้ว ช่วงตี 5นี่น้ำลง ก็ตรงนี้นะครับแหลมแท่นล็อกที่ 3ตรงนี้ ตรงสุดระเบียงนั้นก็จะเป็นล็อกที่ 1ของแหลมแท่นนะครับ ติดกับปลายหาดบางแสน โอ้โห น้ำมันก็กัดเซาะริมตลิ่งแรงเหมือนกันนะเนี่ย น้ำจากพื้นดินนะครับคือน้ำจากน้ำฝนเนี่ยเห็นไหมน้ำจากน้ำฝนมันก็พยายามจะไหลลงระบายลงสู่ทะเล มันก็มากัดเซาะทรายแถวนี้ แล้วก็ ลงสู่ทะเลเพราะว่าทะเลน้ำลงดูเห็นไหม มันก็เป็นทางน้ำของน้ำฝน น้ำจงน้ำจืดก็จะผสมปนเปกับน้ำทะเล โอ้โหมัน ธรรมชาติ รุนแรงเข้าไปทุกวัน ดูดิเขาต้องเอาทรายมาถมมาเสริมนะนี่ เมื่อคืนน่าจะตกหนักน่าดูอ่ะ เป็นทาง น้ำซะ ตรงนี้ก็ปลายหาดบางแสนนะครับฟรีโซนล็อกที่ 8นะฮะทางน้ำที่ฝนตกเมื่อคืนนี้มันกัดเซาะตลิ่งมาดูสิ เป็นทางน้ำแบบ น้ำไหลเชี่ยวเหมือนกันนะตรงนี้กัดเซาะตลิ่งมาจากชายฝั่งด้วย ชายฝั่งถูกกัดเซาะทั้งจากตลิ่งทั้ง จากท้องทะเลเลย น้ำลงเยอะไหมครับตอนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะลงเยอะนะลงเยอะอยู่นะฮะนี่เห็นไหม ลงไปจนถึงเนี่ยนู่นคลื่นอยู่นู่นนะฮะไอ้สีขาวๆนะ ที่นี่ที่บางแสนนะครับผมหาดบางแสนนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวช่วงเย็นมาดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้